สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับก็ยังอยู่กับช่วงที่เราไม่มีหาอะไรลงเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ก็จริงๆช่วงนี้กลายเป็นการเล่าข่าวแหละเพราะว่ามันก็มีข่าวด่วนๆเข้ามาซึ่งมันค่อนข้างเกี่ยวพันกับทุกการ์ดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเป็นข่าวหนึ่งที่ใหญ่มากๆแล้วเราเลยเอาหยิบเรื่องนี้มาคุยกันโดยแอตโตจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนั่นแหละนะครับกับ TRAP Talk วันนี้นะครับนะโอเคก็ในวันนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องนึงที่เกี่ยวกับการ์ดคือช่วงนี้อย่างที่บอกไปคือเราไม่ได้มีคลิปอะไรลงเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เราก็เลยทำเป็นช่วงคลิป Talk ซึ่งตั้งแต่คลิปที่110ก็เป็นตอบคำถามยอดนิยมจนถึง111ก็จะกลายเป็นเรื่องของ deck นะครับที่มันมีการใส่เกินหรืออะไรก็ว่าไปคือ2คลิปที่แล้วแหละนะครับในคลิป Talk คลิปนี้ครับก็ยังมีแต่เสียงอย่างเช่นเคยนะก็คลิป Talk คลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นข่าวที่เพิ่งเกิดเลยเพิ่งเกิดกันสดๆร้อนๆเลยนะครับในวันที่อัดเนี่ยมันคือวันที่22เดือนมีนานะครับข่าวมันเพิ่งโพสต์ในก่อนอัดเนี่ยได้ไม่กี่ชั่วโมงเองแล้วเราก็เอาเรื่องนี้มาคุยคือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ในวงการการ์ดนะครับหลายๆคนอ่านชื่อคลิปแล้วแหละนะครับนะถามเฮ้ยพี่มันมีจริงหรอหรือมันทำได้จริงหรอหรือว่ามันอะไรอย่างนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเราก็ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะมันเป็น true story เลยคือมันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มันมีคนทำอย่างนั้นจริงๆนะครับนะโอเค โดยเรื่องเนี่ยก็มีคนนะครับในเพจในกลุ่มนะครับของเกี่ยวกับ Vanguard เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยเอามาแชร์ลงมานะครับนะอ่ะแล้วเราก็ไปกดดูตามโพสต์มันเลยแหละ เรื่องทั้งหมดมันมาจากทางเพจของ Cardfight Vanguard ชื่อเพจ Cardfight Vanguard น่าจะเข้าใจไม่ผิดจะเป็น Cardfight Vanguard คือเป็นของ Official ของทาง Cardfight Vanguard เลยนี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะแคปรูปมาให้แล้วให้ทุกคนดูกันนะครับผมนะโดยเดี๋ยวเราจะขึ้นข้อความให้ดู มันจะมีเนื้อหาทั้งหมด ในบทความเนี้ยนะครับนะเพิ่งโพสต์เนี่ย ได้ไม่นานแต่ว่าเวลาที่ดูอาจจะแคปอาจจะนานหน่อยนะเนื้อหาทั้งหมดของบทความเนี้ยนะครับเขาจะบอกว่าในการแข่งขันของงาน Bushiroad Spring Festival นะครับนะแล้วก็ ในงานนี้นะครับที่มาเลเซียที่จัดขึ้นในวันที่9นะครับที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเหมือนประมาณในการแข่ง Cardfight Vanguard นะครับที่เป็นพรีเมียมนะครับแพลตฟอร์มของพรีเมียมในรอบ final นะครับมีการนะครับ staff ได้จับได้ว่ามีการฮั้วรางวัลกันเกิดขึ้นนะครับโดยมันก็ผิดกฎนั่นแหละนะครับที่1ของที่2ของงานนี้มีการฮั้วรางวัลหรือฮั้วตำแหน่งของการชนะเกิดขึ้น นะครับโดยที่1ที่2เนี่ยก็ตกลงกันเอาแบบง่ายคือไปตกลงกันเองแหละว่าใครจะเอาที่1ไปหรือเอาที่2ไปนะครับนะแล้วก็ มันก็คือเอาง่ายๆคือมันเป็นการผิดกฎนะครับผิดกฎของ การแข่งขันนะครับซึ่งมันกลายเป็นการ fix ผลการแข่งขันล่วงหน้าไว้แล้วนะครับนะโดยวิธีการนี้นะครับแล้วก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับรางวัลพอเรื่องของนี้ถึงกรรมการรู้นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับแล้วก็ถูกส่งรางวัลส่งต่อไปแทนในส่วนของอันดับต่อไปจากนั้นนั่นเองเป็นผู้ได้รับรางวัลแทนก็เอาง่ายๆคือที่1ที่2หัวกันที่3ที่4ได้รางวัลแทนแค่นั้นเองนะครับนะโอเค อันนี้คือเนื้อหาใจความสำคัญของสิ่งที่ทางเพจนี้โพสต์คือโอเคน่าจะเป็นทางเพจของต่างประเทศนั่นเลยนั่นแหละนะครับนะ คือการแข่งขันเนี่ยเรามีการแข่งขันถูกไหมนะครับทุกคนก็อยากได้ชิงในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับนะมันก็ชิงชัยกันไปเรื่อยๆครับเพื่อเป็นอันดับที่สูงขึ้นไปแต่ในการแข่งขันแต่ละครั้งถ้าเราไปแข่งขันบ่อยๆมันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นก็คือ friendly fight หรือ friendly match ก็คือสู้กับเพื่อนตัวเองหรือสู้กับคนที่เราเล่นด้วยบ่อยๆหรือสู้กับคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว นะครับนะมันทำให้เกิดว่าเฮ้ย มีการตกลงกันลับหลังว่าเฮ้ยเนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวมึงเอารางวัลนี้นะกูอยากได้รางวัลนี้ว่ะอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นจริงมันเป็นจริงในความเป็นจริงคือมันมีการทำอย่างนี้จริงๆขึ้นมานะครับในการทำนะมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยมันคือมันรู้ระดับของตัวเองอยู่แล้วว่าเราไปเล่นยังไงแล้วก็คนที่ทำนะครับก็น่าจะเป็นสายทัวร์นาเมนต์ก็คือสายแข่งขันพอสมควรด้วยนะครับโดยการล็อกผลรางวัลน่ะมันก็จะเหมือนการล้มมวยการล้มบอลนะครับก็คือเราต้องรู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะในแมตช์นี้เราไปยอมโดนยอมแพ้ในแมตช์นี้เลยนะครับโดยในงานเนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยนะครับมีการ ล้มก็เรียกไงมีการล้มผลเกิดขึ้นนะครับก็คือเขาไม่ได้สู้กันอย่างขาวสะอาดเขาเล่นกันโดยการที่คุยไว้แล้วว่าใครจะเป็นคนชนะนะครับนะแล้วพอมันรู้แล้วว่าใครจะเป็นคนชนะเนี่ย มันก็เลยมีผลทำให้การแข่งขันนั้นน่ะมันโดนล็อกผลว่าใครจะได้ไปอยู่แล้ว พอมันรู้ว่าใครจะได้ไปอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยแบบว่ามันอาจจะไม่แฟร์กับทุกคนที่อุตส่าห์มาแข่งขันสมมุติว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นทีมนะไอ้เรื่องนี้มันเป็นทีมที่ ได้ที่1ที่2สมมุติมีการแข่งขันทั้งหมด30ทีมอย่างเงี้ย ในการแข่งขัน30ทีมทุกคนอยากได้ที่1อยู่แล้วแต่ถ้าคุณแข่งเก่งมากๆแล้วเข้าไปแล้วคุณก็ไปเฮ้ย เจอเพื่อนว่ะเฮ้ยกูขอได้ไหมครั้งนี้กูอยากได้ที่1อ่ะแล้วเดี๋ยวมึงเอาที่2ไปแต่เดี๋ยวกูให้รางวัลตรงนี้มึงเพิ่มนะแต่มึงเอาที่2ไปนะ มันกลายเป็นว่าไม่แฟร์กับอีก28ทีมที่เหลือที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาแข่งอ่ะคือเองเจอเพื่อนแล้วเองก็อยากแบบฉันเองก็อยากไปแล้วก็ขอเพื่อนเงินง่ายๆหรือว่าอะไรแล้วแต่ข้อตกลงในการฮั้วครั้งนั้นไป ซึ่ง ในหลายๆการ์ดที่แอตโตรู้มานะครับรวมถึงเกือบจะทุกการ์ดเลยแหละ มีกฎเรื่องนี้อยู่ถ้าการฮั้วนะครับของรางวัลหรือมีการล็อกผลไว้อยู่แล้วให้ทีมนี้นี่ชนะนะครับมันจะมีผลค่อนข้างร้ายแรงก็คือนั่นแหละคือการตัดสิทธิ์กับทุกอย่าง ตัดสิทธิ์ในการได้รับรางวัลตัดสิทธิ์เรื่องของรางวัลอะไรก็ตามถึงคุณจะเล่นเก่งแค่ไหนก็ตามในการฮั้วคือคุณแทบจะเรียกว่า match lost คุณหายไปจากแมตช์เลยหรือว่าแทบไม่มีตัวตนในตรงนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเลวร้ายมากๆนะครับนะอันนี้เป็นงานแข่งใหญ่ซึ่ง มัน ค่อนข้างเรียกได้ว่าไงมันค่อนข้างจะ ฮั้วยากในระดับหนึ่งเหมือนกันนะเอาจริงๆแต่ถ้าเกิดในคิดในงานที่มันเล็กลงมางานแข่งตามร้านนะครับ shop tournament หรือว่างานแข่งที่มันไม่ได้ใหญ่มากๆเงี้ยการฮั้วกันรับประกันนะครับหลายๆคนอาจจะเคยทำด้วยซ้ำมันก็ต้องมีคือในการแข่งขันเนี่ยสมมุติว่า เราแข่งปุ๊บมันมีแค่16คนมันแข่ง deathmatch ชนะปุ๊บเข้ารอบชนะปุ๊บเข้ารอบชนะปุ๊บเข้ารอบอย่างเงี้ย แล้วมันเหลือ2คนสุดท้ายก็จะรู้ว่าใครควรจะได้ที่1ที่2คือคนชนะก็ได้ที่1คนแพ้ได้ที่2อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดแบบว่า ของรางวัลที่2มันต้องตาต้องใจมากกว่าของรางวัลที่1ล่ะของรางวัลเฮ้ยมีแล้วไม่อยากได้อยากได้รางวัลที่2เราบอกเฮ้ยมึงเอาที่1ไปได้ไหมกูอยากได้ที่2ว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีความเป็นไปได้จริงๆแมตช์เล็กคุยกันง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับนะอันนี้ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะเป็นผลอย่างหนึ่งหลายๆคนนะครับหลายๆคนแอตโตก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง คนไทยในกลุ่มอะไรก็ตามถามทำไมเขาไม่ไปคุยกันลับหลัง ว่า ได้รางวัลแล้วแล้วค่อยไปคุยกันคือ คิดว่าในงานในเรื่องอันนี้คือมันเป็นงานแข่งระดับของมาเลเซีย มันเป็นงานแชมเปี้ยนชิพของมาเลเซียซึ่งเขาต้องหาตัวแทนที่หนึ่งมันจะได้เป็นตัวแทนอยู่แล้วไงเขาน่าจะขอการเป็นตัวแทนจากอีกทีมไปเลย เขาน่าจะขอไปเลยมากกว่าซึ่งเขาไปคุยกันลับหลังไม่ได้เพราะว่า รางวัลมันใหญ่มากกว่าที่จะไปคุยกันลับหลังและเขาต้องการได้ที่หนึ่งเพราะว่าเขาจะ confirm ว่าตัวเองอ่ะจะได้ไปแข่งในระดับโลกหรือว่าระดับที่ไปแข่งต่างประเทศได้นะครับนะอันนี้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะจริงๆก็เป็นความเห็นที่ดีทำไมเขาไม่คุยกันลับหลังคือเอาจริงๆอ่ะบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยมองหน้ากันแล้วไปคุยกันลับหลังก็ได้ที่หนึ่งที่สองช่างมันอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเป็นจริงบางทีมันก็มีการที่แบบมันมีผลรางวัลที่หนึ่งจะได้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้องไงพอรางวัลพวกนี้มาเกี่ยวข้องปุ๊บทำให้ มันเกิดการต้องคุยกันก่อนและเกิดว่าไอ้เคสเนี้ยไอ้กรณีเนี้ย มันดันมีคนไปรู้มันดันมีคนไปรู้พอดีมันมี staff หรือจัดไปได้ยินที่เขาคุยกันหรือล็อกผล อะไรก็ตามหรือเขาอาจจะเห็นตอนที่แข่งอยู่แล้วก็อาจจะเล่นไม่เต็มที่นะครับนะเพราะจริงๆการล็อกผลเนี่ยมันค่อนข้างยากนะมันจะดูออกเลยว่าการแบบล้มมวยล้มบอลอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเล่นไม่เต็มที่อย่างเป็นกีฬาเงี้ยเขาจะเล่นแบบง่อยๆซึ่งรู้ว่าเขาอาจจะเก่งกว่านั้นแต่อยู่ดีๆมันก็ง่อยอ่ะนะครับแล้วก็ หรือว่าการ์ดเนี่ยคือแบบเฮ้ยบทตอนนี้น่าจะการ์ดเสือกไม่การ์ดตอนนี้น่าจะไม่การ์ดเสือกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยคือทำอะไรที่มันไม่ได้เป็นตัวเองที่เขาเคยทำทุกครั้งหรือว่ามันไม่ได้ควรจะเป็นในสิ่งนั้นนะก็เลยแบบว่า ทำให้ staff หรือจัดมี ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันเล่นแปลกๆวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับนะแล้วก็โดนจับมาในข้อหานี้นะครับซึ่งเหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะอะไรก็ตามการฮั้วรางวัลก็ตามคุณจะไปแลกของรางวัลจะไป trade ของรางวัลคุณไป trade กัน หลังงานอะไรมันไม่มีใครว่าเพราะว่าสิทธิในการได้นะมันเป็นของคุณแล้วแต่ว่า ด้วยเข้าใจแหละว่ามันเป็นงานใหญ่ระดับประเทศและเขาต้องการอันดับเพื่อจะไปจริงๆและเขาอาจจะมีการฮั้วอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับนะซึ่ง มันเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะ ใหญ่ในระดับหนึ่งในวงการการ์ดซึ่งอาจจะเป็นแค่ของ Vanguard และจริงๆเนี่ยแอตโตมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับทุกการ์ดแหละมันมีผลนี้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเคสนี้เป็นเคสแรกของการ์ดทั้งหมดที่เคยออกมามันเคยมีเคสมากมากกว่านี้ออกมาแล้วมันก็มีกฎข้อนี้อยู่แล้วว่าในเรื่องของการฮั้วผลการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับนะโอเค คลิปนี้จะเป็นประมาณเท่านี้ละกันก็ ฝากเตือนใจนะครับใครที่แข่งแล้ว เป็นคนแข่งเก่งๆเข้ารอบบ่อยๆคุณจะฮั้วผล ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้คุณจะฮั้วผลมันฮั้วได้ แต่ว่าคุณก็ไม่ควรจะทำให้มันดูแย่มาก หรือเป็นไม่ได้อย่าไปทำเลย อันนี้มันเป็นปัญหาของระดับแบบสูงๆขึ้นไปถ้าสมมติว่าในแมตช์นั้น16คนทุกคนไม่รู้จักกันเลยมันก็จะไม่มีผลอันนี้ขึ้นมาแต่ถ้าคนรู้จักกันอย่างเงี้ยพอบอกก็พี่ก็ชนะไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะเป็นการฮั้วผล นะครับนะก็ประมาณนี้หรือมีอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นของกลุ่มแอตโตนะกลุ่มแอตโตไม่ว่าจะน้องๆหรือว่าแอดมินด้วยกันเองเวลาไปเล่นร้านอย่างเงี้ยไปแข่งที่ร้าน ส่วนใหญ่เวลาพวกแม่งได้รางวัลกันถ้ามันมีแล้วมันก็จะมาโยนทิ้งไว้ที่แอตโตบอกพี่เอาไปเอาไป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 นอกจากพวก sleeve อะไรที่มันจะเก็บไปเองพวกการ์ด promo พวกมันก็มีกันหมดแล้วมันซื้อมาหมดแล้วมันก็โยนมาไว้ที่คนคนเดียวกันหมดอันนี้ก็คือเป็นการแบ่งปันหรือว่าเรารู้ว่าใครอยากได้อะไรเราไปหยิบให้เขาก่อนแล้วเราก็ไปแบ่งให้คนคนนั้นที่หลังก็ได้นะครับนะก็เป็นมารยาทในการมันจะเป็นมุมดีๆของเราที่เราไปแบ่งมีการแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็เป็นมารยาทในการแข่งขันด้วยในการแบบว่าแบบไม่ล็อกผลทั้งๆที่บางทีแอตโตไปบ่อยนะไปแข่งมันก็ friendly fight แหละก็แข่งกันเพื่อนๆกันทั้งนั้นเลยชิบหายอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าเราก็ต้องแข่งให้เต็มที่นะครับอาจจะมีการอารมณ์อร่วยแบบในบางเรื่องแต่ทั่วๆไปก็ต้องเต็มที่กับมันอยู่แล้วนะครับนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆนะครับนะก็ติดตามเรื่องเพิ่มเติมต่อก็ลองไปหาอ่านกันเอาแล้วกันนะครับก็อย่างเช่นเคยครับขอบคุณมากที่ติดตามคือช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรลงจริงๆแหละนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่านั่นอย่างที่บอกคือ GLD 03 มันถูกเลื่อนออกอันนี้เขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็ แผนที่เราวางไว้มันก็เลยโดนล้มแผนไปหมดนะครับแต่ถ้ายังไงมันมาเดี๋ยวเรารีบทำให้ดูกันแน่นอนครับผมนะก็ขอบคุณมากกันครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากทางเพจเรานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการ Fight Thailand TRAP Channel Official นะครับนะหรือว่าเพจ TRAP Shop ก็ตามนะครับตอนนี้ GLD 03ถึงมันจะเลื่อนแต่เราก็ยังเปิด Pre-order อยู่หรือว่าชุดการ์ดซิงเกิลชุดเก่าๆเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อเราได้นะครับทางเพจนะครับลิงก์ก็ใน description ก็มีนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพวกเรานะครับนะก็ในวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีคลิปลงนะครับหรือวันในจะมีทีในช่วงวันจันทร์อังคารเดี๋ยวนี้ก็คือแน่นอนคือจันทร์อังคารจะมีคลิปลงให้อยู่แน่นอนคลิป battle นะครับวันนี้ไปละเจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อๆไปพวกเรานะครับอย่างที่บอกไว้สวัสดีครับ